Asolo Shiraz นะครับเป็นรองเท้าสำหรับการเดินทางแบบ backpacking ที่เรียกได้ว่าดีที่สุดคู่หนึ่งเลย คราวนี้เราลองหลายคนอาจจะไม่ค่อยชินกับคำว่า backpacking นะครับเดี๋ยวผมลองอธิบายคร่าวๆก่อนว่า backpacking เนี่ยคืออะไร backpacking เนี่ยมันก็เป็นเหมือนการเดินป่าอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นการเดินทางในเส้นทางที่ไกลมาก อาจจะเป็นหลายสิบกิโลเมตร หรือว่าเป็นร้อยกิโลนะครับ ซึ่งเมื่อเราเดินทางไกลขนาดนี้เนี่ย เราก็จะมีสัมภาระมาก แล้วเราก็ต้องใช้เวลาเดินแต่ละวันเนี่ย ค่อนข้างนานนะครับ อาจจะใช้เวลาทั้งวัน เพราะฉะนั้นรองเท้าแบบ backpacking ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมี คุณลักษณะมีอะไรที่แตกต่างจากรองเท้าเดินป่าทั่วๆไป ลองมาดูกันนะครับ อย่างตัว Shiraz ตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยที่สำคัญมากคือของรองเท้าแบบ backpacking เนี่ย พื้นรองเท้ามันจะแข็งมากนะครับ เวลาเราจับบิดหรือโยกเงี้ย จะเห็นว่ามันแทบจะไม่ขยับเลยนะครับ ซึ่งถามว่า ทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้ เวลาที่เราเดินทางไกลนะครับ เราต้องรับน้ำหนักเยอะปุ๊บเนี่ย แรงกดที่มันเกิดกับรองเท้าที่พื้นรองเท้าเนี่ยมันก็จะเยอะกว่าการที่เราเดินตัวเปล่าทั่วไป ถ้าเราใช้รองเท้าที่เป็นพื้นนิ่มๆนุ่มๆนะครับ เวลาเราเหยียบพื้นลงไปปุ๊บเนี่ย แรงกดที่พื้นทำกับเท้าเราเนี่ยมันจะทำเป็นจุดๆ ซึ่งพอเราเดินไปเยอะๆเนี่ยมันก็จะกดจุดเดิมๆกดจุดเดิมๆไปทำให้เราปวดเท้า คราวนี้พอพื้นรองเท้ามันแข็งนะครับ เป็นทรงที่แข็งลักษณะนี้เนี่ยเวลาเราเดินไปเนี่ยน้ำหนักมันจะกระจายกระจายไปทั้งพื้นทั้งฝ่าเท้าเลยนะครับทำให้เราเดินได้สบายขึ้น ไม่ปวดเท้าเวลาที่เราเดินไกลๆนะครับ อย่างต่อไปขยับจากพื้นรองเท้ามาแล้วนะครับ ก็คือส่วนของ ตัวรองเท้าด้านบนตรงนี้ขอบขอบตรงนี้นะครับ รองเท้า backpacking อย่าง Shiraz รุ่นนี้นะครับ จะมีขอบที่แข็งมากด้านข้างเลยนะครับ แข็งปากเลย ทุกด้านเลยรอบด้านเลยนะครับ เหตุผลที่มันต้องแข็งแบบนี้ก็คือว่าในเส้นทางที่เราไปเดินเนี่ย มันมีทั้งรากไม้ทั้งก้อนหิน แล้วก็อะไรไม่รู้แหละเต็มพื้นไปหมดเลยนะครับ ถ้าเราเดินไป สะดุดหรือไปเตะอะไรสักอย่างเนี่ย ถ้าเราใส่รองเท้านิ่มๆนะครับ คิดที่เหมือนรองเท้าผ้าใบธรรมดาเราเดินเตะหินสักก้อนเนี่ย รับรองว่าเราเจ็บเท้าแน่นอน แต่ถ้าเราเจ็บเท้าปุ๊บเนี่ย การเดินทางต่อไปที่เราอาจจะเหลืออีกหลายสิบกิโลเมตรเนี่ย มันก็จะทรมานมากนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเลือกที่ใช้รองเท้าที่มันสามารถปกป้องเท้าเราได้ อย่างตัวรองเท้าของ Shiraz รุ่นนี้นะครับ ตัว ตัวเนื้อผ้าตรงนี้วัสดุที่เขาใช้ทำเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็นของเป็นหนังกลับ แล้วก็ส่วนที่เป็นโพลีเอสเตอร์นะครับ โดยที่ภายในนะครับ ด้านในนั้นมันจะมีเส้นใย Gore-Tex เป็นชั้น Gore-Tex อยู่ ซึ่งทำให้มันกันน้ำกันน้ำได้ดีมากนะครับ กันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาเราเดินลุยเส้นทางที่มันมีโคลนหรือว่าต้องข้ามลำธารตื้นๆอะไรเงี้ยเราก็สามารถเดินลุยไปได้เลย สบายใจมากนะครับเท้าแห้งตลอดทาง ตัวพื้นรองเท้าด้านล่างสุดเลยนะครับของ Shiraz เนี่ยเป็น Vibram เป็นพื้น Vibram นะครับพื้นยาง Vibram ซึ่ง หลายๆคนที่พอจะมีรองเท้าหรือว่า เล่นรองเท้าบ้างก็จะรู้จักชื่อนี้ดีนะครับเป็นพื้นรองเท้าที่ได้รับความเชื่อมั่นจาก หลายๆยี่ห้อเลยว่าทนแล้วก็ยึดเกาะพื้นได้ดีข้อดีอีกอย่างหนึ่งของพื้นรองเท้า Asolo Shiraz รุ่นนี้ก็คือว่า จะเห็นว่าตรงร่องแต่ละร่องนะครับของพื้นรองเท้าเนี่ยมันลึก ร่องเนี่ยลึกมากนะครับทำให้เวลาเดินไปเนี่ย เวลาถ้ามันมีขี้โคลนหรือมีอะไรเข้าไปติดเนี่ยพอเดินต่อไปเนี่ยขี้โคลนมันก็จะหลุดออกมาเองได้นะครับเป็นเรียกว่าการทำความสะอาดตัวเองแบบอัตโนมัติอย่างหนึ่ง แล้วก็ส่วนของ ส้นตรงนี้นะครับตรงร่องตรงนี้มันมีความชันแล้วก็ลึกลักษณะโค้งตรงนี้ ทำให้เวลาเราเดินในเส้นทางที่มันลาดชันนะครับไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงเนี่ยมันจะเป็นตัวเบรก ให้เราสามารถเดินในทางชันได้ง่ายยิ่งขึ้น บริเวณส้นรองเท้าตรงนี้นะครับเขาจะใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า anti shock ซึ่งเป็นการเสริมส้นรองเท้านะครับให้มันหนาขึ้น ให้สามารถช่วยรับแรงกระแทกได้มากขึ้นนะครับอย่างที่อธิบายไปว่าเวลาเราเดินเส้นทางไกลแบบ backpacking ลักษณะนี้เนี่ย สัมภาระเราหนักนะครับอาจจะ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลเพราะฉะนั้น น้ำหนักมันจะลงที่ส้นเท้าค่อนข้างเยอะทำให้พอเรามีส่วนที่เสริมส้นขึ้นมาตรงนี้ครับ มันทำให้เราเดินได้สบายยิ่งขึ้น ตัวรองเท้านะครับมันจะมีโครงที่ค่อนข้างแข็งนะครับแล้วก็มีส่วนที่มันหุ้มข้อขึ้นมาซึ่งความแข็งตรงนี้นะครับมีประโยชน์อย่างหนึ่งเวลาที่เราเดินทางระยะไกล มันทำให้เราล็อกข้อเท้านะครับล็อกข้อเท้าเราไม่ให้ขยับ ซึ่งทำให้เวลาเราเดินนะครับการเดินของเราเนี่ยมันจะเป็นการเดินโดยใช้กล้ามเนื้อขาเราจะไม่ได้ใช้การเขย่งปลายเท้าโยกไปโยกมานะครับใช้กล้ามเนื้อบริเวณต้นขาซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่ใหญ่กว่าทำให้เราเดินได้ ระยะทางไกลขึ้นแล้วก็เมื่อยน้อยลงนะครับเดี๋ยวลองดูท่าทางการเดินมันจะเป็นลักษณะนี้ ถ้าสมมติเราเดินด้วยรองเท้าทั่วๆไปนะครับ เราจะเดินด้วยการเขย่งเท้ามันจะเขย่งนะครับ ทำให้เราเมื่อยบริเวณ ฝ่าเท้าด้านล่างตรงนี้เราจะเมื่อยเท้านะครับแต่ว่าเมื่อเราใช้รองเท้า backpacking ที่มีโครงแข็งลักษณะนี้เนี่ยการเดินเนี่ยเราจะต้องยกทั้งขา เป็นการเดินยกก้าวอย่างนี้นะครับ ทำให้เราใช้กล้ามเนื้อที่ขามากกว่าบริเวณฝ่าเท้าและข้อเท้า ทำให้การเดินเราเดินได้ไกลขึ้นเมื่อยแล้วก็เมื่อยน้อยลง เวลาเราไปเดินทางไกลๆนะครับรองเท้าเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์อะไรที่สำคัญมาก มันเป็นตัวกำหนดนะครับว่าเราจะเดินทางไปถึงจุดหมายเราหรือเปล่า ถ้าเราเลือกรองเท้าที่มันไม่ดีเนี่ยเดินไปครึ่งทางแล้วเราเจ็บเท้าหรือว่ารองเท้าขาดแลบลิ้นออกมาเนี่ยนะครับทริปนั้นของเรามันก็ไม่สนุกละเพราะฉะนั้น อย่างที่อธิบายไปนะครับ Asolo Shiraz เนี่ยมันเป็นรองเท้าที่ดีจริงๆผมก็ ใส่คู่นี้เนี่ยเดินทางไปหลายที่ละมันก็อยู่กับผมมาได้ตลอดนะครับ ถ้าสมมุติใครที่จะ ไปเดินทางเส้นทางต่างๆเช่น เอ บี ซี อี บี ซี คิริมันจารูหรือว่าเทือกเขา ที่ไหนก็ตามบนโลกนี้นะครับ ผมว่ายังไง Asolo Shiraz เนี่ย ก็เป็นรองเท้าที่เหมาะที่สุดแล้วครับ